ครับ Good afternoon ครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ นักเรียนว่าที่นักเรียนชั้นม .สี่ นะครับ ทดสอบระบบการสื่อสารนะครับ ระหว่างครูประจำวิชากับนักเรียนนะครับทางสื่อออนไลน์นะครับขออนุญาตก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ คุณครูชื่อคุณครูสุทธิชัยบุญประจักษ์นะครับ สอนชั้นม .สี่ นะครับ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ รหัสก็อสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งเนาะซึ่งภาคเรียนนี้ทั้งเทอมคาดว่านะครับ คาดว่า absolutely ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราน่าจะได้เรียนกันทางนี้แหละนะครับ ออนไลน์นี่นะครับครูก็เลยซักซ้อมนะครับ เป็นคลิปในการทดสอบระบบใช้โปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom เนาะถ้าออกเสียงทางภาษาอังกฤษทางต่างชาติสักหน่อยให้มันเหมือนกับเจ้าของภาษาตัว Z ต้องเป็นเสียง voice เนาะเป็นเสียง voice sound ม สี่ เนื่องจากเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเก่านะครับของพัฒวิทย์ที่จบม สาม พัฒวิทย์นะครับ ส่วนใหญ่แต่บางคนก็จะเป็นนักเรียนใหม่นะครับ ที่ไม่ได้จบที่ไม่ได้เป็นศิษย์เก่า ซึ่งในการสื่อสารออนไลน์นี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะครับ ครูก็เลยคิดหาวิธีการนะครับ ที่เราจะติดต่อประสานงานกันได้ หรือไม่ก็เรียนทำการเรียนการสอนทางออนไลน์กันได้นะครับ ก็จะมีช่องทางที่ครูคิดนะครับ ก็คือที่เราจะติดต่อกันได้ก็จะมีโดยการที่ครูได้ตั้งนะครับสร้างเพจนะครับ Facebook Fan Page ชื่อว่านี่แหละนะครับ ชื่อเพจของครู เอ็ม โฟร์ English Classroom ครูสุทธิชัยนะครับ เอ็ม โฟร์ English Classroom ครูสุทธิชัย นี่แหละนะครับ ซึ่งเพจนี้ครูก็จะเอาไปไว้ในนะครับนะครับ จะเอาไปฝังไว้ในนะครับ ฝากไว้ในอะไรนะครับ เว็บไซต์โรงเรียนครับ เว็บไซต์โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ เว็บไซต์โรงเรียนก็ ดับเบิลยู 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 นี่นะครับ พัฒวิทย์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งเชื่อว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่สมัครออนไลน์นะครับ สมัครเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับ ม หนึ่ง ม สี่ โดยเฉพาะ ม สี่ ที่ครูสอนเนี่ย ก็น่าจะ เคยเข้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ครูก็จะไปฝาก Facebook Fanpage ไว้กับเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ พัดวิทย์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซึ่งเพจมันจะอยู่ข้างล่างๆเลยนะครับ ข้างล่างๆของเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ Facebook Fanpage บวกบวกบวกเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้เพจของครูเมื่อกี้นะครับ เอ็ม โฟร์ English Classroom ครูสุทธิชัยเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี เนื่องจากว่า ก็อยากที่จะรอให้รายชื่อนักเรียนนะครับ เป็นที่ชัวชัวร์นะครับ แน่นอนก่อน นิ่งนิ่งก่อนนะครับ ก็ถึงจะฝากให้อาจารย์หนึ่งจตุรพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ของโรงเรียน ช่วยลงเพจของครูนะครับ เพจนี้เนาะ English Classroom เนี่ยนะครับ เอ็ม โฟร์ English Classroom นะครับ มีโลโก้ของเพจก็จะเป็นอย่างนี้นะครับขยายให้ดูใหม่นะครับ โลโก้ของเพจก็จะเป็นรูปครูนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษว่า เอ็ม โฟร์ English Classroom ครูสุทธิชัยนะครับนี่คือช่องทางหลักที่เราจะที่ครูกับนักเรียนชั้นม สี่ ซึ่งเป็นเด็กใหม่นะครับ ที่จะติดต่อประสานงานกัน นัดหมายนะครับ เรียนเวลาใดวันไหนเวลาใดตามตารางสอนของโรงเรียนประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะตามตารางสอนของโรงเรียน ซึ่งรายละเอียดก็จะรอนโยบายของโรงเรียนของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งครูก็วางแผนล่วงหน้าไว้ซึ่งเพจหลักก็คือ เอ็ม โฟร์ English Classroom ครูสุทธิชัยเนี่ยนะครับ ชื่อเพจครูก็จะย่อยๆนะครับ เพราะว่าครูสอนอยู่เจ็ดห้องนะครับ ครูก็จะให้เราก่อนอื่นให้เราเป็นสมาชิกเพจครูของครูก่อนนะครับ คนที่รู้ตัวแล้วว่าเรียนอยู่ห้อง สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม สี่ทับสี่ สี่ทับห้า สี่ทับหก และ สี่ทับสิบ ห้อง gifted นะครับ เจ็ดห้องนะครับ ทับหนึ่งถึงทับหก และทับสิบห้อง gifted นะครับ มี Facebook ก็เข้ามาเป็นสมาชิกของเพจครูนะครับ เอ็ม โฟร์ English Classroom ครูสุทธิชัยเนี่ย ทุกคนทุกห้องเจ็ดห้องจะต้องเป็นสมาชิกของเพจนี้นะครับ เป็นหลัก แล้วก็ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มกลุ่มเฟซที่เป็นย่อยๆนะครับ ก็คือเป็นห้องย่อยๆนะครับ กลุ่มย่อยก็คือห้องสี่ทับหนึ่งก็ใครอยู่สี่ทับหนึ่งรู้ตัวว่าอยู่สี่ทับหนึ่งได้สอบผ่านสมัครสมัครและสอบผ่านการคัดเลือกได้เข้าและครูก็จัด โรงเรียนทางทางโรงเรียนจัดห้องให้อยู่สี่ทับหนึ่งเธอก็เข้ากลุ่มเฟส สี่ทับหนึ่งนะครับ โดยคลิกไปที่กลุ่มนี้นะครับไปที่กลุ่มที่กลุ่มนี้นะครับไปที่กลุ่มมันก็จะมีให้เลือก เป็นห้องเป็นห้องนะครับพอดี หน้านี้ของครูมันเป็น แอดมินนะครับมันก็จะแตกต่างซึ่งซึ่งถ้าเราเข้าไป ของเราเองเนี่ยที่ไม่ใช่แอดมินมันก็จะเป็นให้เลือกกลุ่มนะครับ สี่ทับหนึ่งก็ เข้าไปเป็นสมาชิกของสี่ทับหนึ่ง สี่ทับสองก็เป็นสมาชิกสี่ทับสองทับสามทับสี่ทับห้าทับหกและทับสิบ นะครับนี่คือช่องทางหลัก ที่เราจะติดต่อประสานงานกัน ทั้งสั่งงานสอนนะครับเรียน ทำงานนะครับส่งงานส่งการบ้านทางนี้เป็นหลักนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ จะเป็นการรวบรวม นะครับ รวบรวม คลิปวิดีโอนะครับ นั่นก็คือช่องทางของ YouTube Channel นะครับ YouTube Channel ก็คือช่อง YouTube ส่วนตัวของครูชื่อว่าสื่อการสอนบายครูหมูนะครับ สื่อการสอนบายครูหมู ครูก็จะรวบรวมคลิปวิดีโอที่ครูทำการสอนเองทั้งสอนเองนะครับ หรือไม่ก็เป็น คลิปวิดีโอจากส่วนกลางของสพฐที่เขา จัดทำไว้ให้ ประกอบกันเนี่ยนะครับทั้งส่วนของส่วนกลางทั้งครูสอนเองทั้งหมดทั้งปวงที่เป็นเนื้อหาของ วิชาภาษาอังกฤษม สี่ นะครับ ก็จะรวบรวมไว้ในช่อง YouTube นี้ นะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเราจำหรือ อันนี้ จำชื่อช่องของครูไม่ได้เพราะว่าครูก็จะ เอาลิงก์ของแต่ละคลิปมาโพสต์ลงใน Facebook นะครับในเพจของเราเพจหลักของเรา นะครับนัดหมายอะไรต่างๆก็จะอยู่ที่นี่ นะครับ ซึ่ง คร่าวๆนะครับคร่าวๆเป็น อาจจะได้ได้เรียกว่าเป็นการปฐมนิเทศวิชาภาษาอังกฤษม สี่ ที่เรียนกับครูนะครับคุณครูสุทธิชัยบุญประจักษ์ นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นคร่าวๆก่อนก่อนอื่น ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป นะครับ ค่อยว่ากัน เนาะสู้ๆเราจะผ่า วิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ Thank you บ๊ายบาย ขอบคุณครับ